Look at that!
Hey, here we go.
<laughs> I don't want to do it. อรุณสวัสดิ์ ตอนนี้คือวันแรกที่เรามาเที่ยว africa แล้วตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น และเราจะขึ้นบนยอดเขาตรงนี้ และเราจะถ่ายมุมโดรน เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้น We gotta get up there before the sun gets up. Woo! โอเควันนี้เรามี Jesse และแซม คุณอาจจะจำพวกเขาจาก China จำได้ไหม และวันนี้ Jesse เป็นคนที่แต่งเพลงสำหรับคลิปนี้ ฉะนั้นถ้าคุณชอบ อย่าลืมไปตามเขาที่จะได้ยินเพลงใหม่ๆ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลย เรากำลังขึ้นทางเดินธรรมดา แล้วเราเจอตรงนี้ คืออะไร ทางลัดมั้ง และเราหวังว่ามันจะช่วยเรา ขึ้นบนยอดเขาเร็วกว่า เราถึงยอดเขาไม่ทันแต่ดูสิก่อนเราเริ่ม ว้าว นี่แหละนะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ africa เราขึ้นบนยอดเขาไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราจะบินตรงจากนี่แหละ ฝั่งนี้คือเมือง capetown แล้วตรงนี้คือ มหาสมุทรมุมเมื่อกี้ ไม่ใช่ผลยอดเขานะครับ <laughs> แต่ว่ามุมสวยฉันเราหยุดละถ่าย ตรงนี้แหละ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว ตายเราไปผิดทาง โชคดีที่คนนี้บอก <laughs> ว้าว เราขึ้นถึงจุดที่เราต้องใช้โซ่ที่จะขึ้นอย่างเดียว ว้าว You got it.
เราถึงแล้ว เราถึงแล้ว ดูสินะครับ เราขึ้นบนยอดเขาไม่ได้ถ้าเราไม่ได้บินโดรนด้วย พร้อมไหมเดี๋ยว let's do it.
See you in the cold water now. See you in the cold water now. See you in the cold water now. I can breathe, but I don't know how.
เราจะลงไปและเที่ยวต่อทั้งวันเลยนะครับ มาดูกันว่า africa เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมจะเก็บกล้องดีๆ และผมจะใช้มือถือขณะที่เราขับรถในเมือง มาดูกันว่าเมือง Cape Town South Africa เป็นยังไง
I would have stayed if I'd have known I'd lose my way. Sometimes the truth feels like it slips right through my hands, like the water drips. And it fills the room with both of us suspended there, just like the trust. Losing my breath, come join me now. And in our lives as we're coming down. As it rises to our eyes, wonder what it'd be like to drown. As
โอเค อันนี้เรียกว่า biltong นะครับ นี่คือขนมปังธรรมดา แล้วตรงนี้คือ นี่คือชีสแอปเปิลก็มีอะไรแบบแตกต่างกันก็มันดูสวยดีเนาะ รสชาติเป็นยังไง
Here we go. Oh, it's meaty, it's delicious.
<laughs>
A true taste of South Africa.
Say this, say this. มันแซ่บ
Sap.
There you go.
Sap.
<laughs> ลองชิมดูครั้งแรก มันอร่อยมากเลย นี่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผม ผมไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยจริงๆ
Like to drown. As our bodies all around, see you in the cool water now.
โอเค ตอนนี้เรามาที่ What's this place called?
Roxy's.
Roxy's, Cape Town.
Roxy's และเพื่อนทุกคนกำลังจะกินเบียร์และเขาบอกว่า ผมต้องลองครั้งแรกในชีวิต เพราะว่าผมไม่เคยกินเลย ไม่เคยกินสักครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่เคยกินเบียร์ไวน์ทั้งหมดเลย ยังไม่เคยกิน และวันนี้คือครั้งแรกเห็นไหม แต่ดูละเอียดดูละเอียด เห็นไหมตรงนี้มันบอกว่า non alcoholic ก็แปลว่าไม่มีแอลกอฮอล์เลย ฉะนั้นวันนี้ Hey, <laughs> why are you laughing? <laughs> What?
The language, the language, the language.
What's <laughs> โอเค ฉะนั้นตอนนี้ผมจะได้รสชาติของเบียร์แต่ว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์ ฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันจะไม่ผิดอะไร เพราะว่าผมเชื่อว่าเราไม่ควรจะกินอะไรแบบนี้ แต่นี้ไม่มีแอลกอฮอล์ ฉะนั้นเราจะลองกินครั้งแรกเลย Let's do it. Hey, here we go. ครั้งแรก
Okay, I'm filming.
โอเค here we go.
Don't
ต้องเทแบบนี้ไหม Ah, look at that.
And at the end, you got to tip it quick so they get that foam. You want a little bit of
Went like this.
No. Yeah.
A little bit of
There we go.
Look at that.
Top man.
Hey, here we go.
<laughs> I don't want to do it. <laughs>
ดื่มดื่มดื่ม
Oh, it smells terrible.
ดื่มอันนี้ อันนี้อร่อยมากนะครับ
Oh. Okay, you ready? ฉะนั้นเขาบอกว่าแบบจับชิมเล็กน้อยไม่ได้ต้องแบบแดกให้หมดเลย Okay?
Smell it first.
Smell it. โอเคแล้วผมมีน้ำเปล่าด้วยเพื่อ โอเค Here we go, ready?
หนึ่งสองสามอร่อยมาก
อ่า
ชอบไหม
ชอบแต่ไม่ชอบ It's weird. It's not bad, but it's weird. ไม่รู้
What's your review?
I don't know what to say. It's just
It's better.
Yeah, it's bitter. Bitter มันแบบมันขมอ่ะผม <laughs> อาจจะไม่กินแต่
<laughs> He has no idea what to say.
Nah.
Speechless.
Yeah, speechless. ไม่มีอะไรจะพูด It's weird.
It's
Okay, Dale, look at Ricky.
Beck's tastes exactly like a beer.
Tell us something.
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชอบเบียร์มากๆนะครับ แต่อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ
Yeah, look at that.
แป๊บหนึ่ง
What the fuck are you saying?
Is it the same?
อืม อร่อยอร่อยมากอร่อย
Does it taste like beer?
มากใช่
It tastes like beer.
Tastes like
ใช่ใช่ใช่ ได้
So it's the same.
Beer tastes.
Yeah, it tastes exactly like beer.
Beer tastes. I mean, Beck's tastes
Seriously.
อืม อร่อยมากนะครับ
exactly like beer.
Charlie! ผมไม่ค่อยชอบ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ แต่ผมไม่ได้สนับสนุนการกินเบียร์นะคุณมันไม่ดีเลย ไม่ต้องทำไม่เป็นไร
Yeah, I'm not too sure if that worked or if it didn't work.
โอเค สรุปว่าผมไม่ชอบไม่ได้กินต่อ มันเหลืออีกเยอะ แต่นี่แหละผมจะกินโกโก้ร้อนเลย และผมไม่สนับสนุนนะ ไม่ต้องกินเบียร์เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าผมกับแซม กลับมา และเราทั้งสองคนไม่ได้กินแอลกอฮอล์ไม่ได้กินเหล้าอะไรเลย และผมไม่สนับสนุนนะ ผมรู้ผมพูดหลายครั้ง แต่เรากลับมาแล้วริกกี้กับเจสซี่กับคนอื่น <laughs> ตอนนี้พวกเขาแบบเมากันใหญ่จนสลบเลย คือตอนนี้มี แท็กซี่กำลังส่งพวกเขากลับมา แล้ว ผมกับแซมรีบกลับมาเพราะว่า พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวทะเล และที่ทะเลมันมีเพนกวินเยอะมาก เราโคตรตื่นเต้นเลย แล้วพรุ่งนี้คือวันสุดท้าย ฉะนั้น พรุ่งนี้จะเป็นวันที่โคตรเท่เลยนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube My Mate Nate ถ้าเกิดคุณชอบเพลงนี้ อย่าลืมติดตาม Jesse และถ้าเกิดคุณอยากจะฟังเพลงเท่ๆ ติดตาม DJ Sam Withers ด้วย โอเค สวัสดีครับ